มาทดสอบ Honda CR-V กันนะครับมาดูซิว่ารถที่เดินไม่เต็มสูบเนี่ยมีสาเหตุจากอะไรบ้างนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test กันหน้ารถเลยตอนนี้เราเปิดฝามาเรียบร้อยแล้ว มาทดสอบ Honda CR-V กันนะครับอ่ะมาสตาร์ท เราจะมาดูนะครับตัวที่มันเกิดปัญหา ครับตรงนี้เรา mark ไปแล้วนะฮะที่เกิดปัญหา นะครับถอดออกมาแล้วนะครับสังเกตดูว่าเครื่องจะ ปกติเลยไม่มีการขยับเลยอ่ะมาดูตัวที่ทำงาน เห็นไหมครับตอนนี้ปิดเครื่องลงตอนนี้เท่ากับว่าเครื่องเนี่ยเดิน3สูบ แล้วรู้ได้ไงว่าเดิน3สูบขณะที่ปิดฝาอยู่นะครับจะมีการนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับเปิดไฟหน้าเปิดแอร์นะครับเข้าเกียร์ถอยหลังหรือเดินหน้าก็ได้แต่ต้องเหยียบเบรกไว้ไม่ให้รถขยับนะครับหมุนพวงมาลัยหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเครื่องยนต์มันเดิน3สูบมันจะเขย่าเลยมันจะสั่นเลยนะครับก็ตอนนี้ตรวจสอบแล้วเจอในเรื่องของปัญหาของคอยไฟนะครับที่มีปัญหาอยู่1ตัวนะครับเดี๋ยวจะทำการดูแลนะครับแต่ก็ต้องดูในส่วนของหัวเทียนด้วยแล้วก็เดี๋ยว recheck ให้สำหรับ Honda CR-V คันนี้ ก็อีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับรถที่มีอาการเดินไม่เต็มนะครับก็เกิดจากระบบ misfire ระบบ misfire ก็คือการจุดระเบิดนะครับภายในห้องสันดาปมีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของคอยหัวเทียนนะครับมาดูหัวเทียนนะฮะ สังเกตไหมครับว่าหัวเทียนเนี่ยจะมีการรั่วนะครับแรงอัดนะครับย้อนจากตรงนี้นะครับออกที่ตัวนี้ละครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่คอยไฟเสียบ่อยๆก็คือ1หัวเทียนเนี่ยไม่ได้คุณภาพ ใช้งานมานานไม่ได้รับการดูแลนะครับการจุดระเบิดพอไม่สมบูรณ์เสร็จปุ๊บก็ปล่อยนะครับไปแก้ในจุดอื่นกันผมแนะนำว่าเราตรวจสอบดูในส่วนของเรื่องของหัวเทียนนะครับเพราะว่าถ้าหัวเทียนไม่จ่ายไฟออกนะครับกระแสไฟจะย้อนกลับมาครับก็จะทำให้คอยมีปัญหาด้วยและอีกจุดหนึ่งคอยใช้งานมานานแล้วนะครับข้างในจะมีเรื่องของขดลวดต่างๆนะครับก็อาจจะมีการ circuit การช็อตกันภายในเพราะเกิดจากการใช้งานนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็มาดูแลกันว่าตัวไหนที่เราจะเกิดปัญหาเราก็มาทำการดูแลแก้ไขให้ตรงจุดนะครับเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายของเจ้าของรถให้ได้มากที่สุดนะครับเอามาดูหัวเทียนกันก่อนนะครับหัวเทียน Honda นะครับผมแนะนำอย่างนี้ว่าบางเจนนะบางรุ่น นะครับใช้หัวเทียนผิดเบอร์รถวิ่งไม่ออกเลยนะเห็นไหมคือหัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่เข้าไปในระบบนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอ้าวคอยไฟเป็นของใหม่นะครับอันนี้ของเก่าที่มันมีปัญหา นะครับที่มันมีปัญหานะครับเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นของใหม่เข้าไปนะครับเพราะว่าอายุของคอยไฟก็มีอายุการใช้งานเหมือนกันเป็นไปได้ลูกค้าพร้อมนะครับยก4ตัวนะครับตัดปัญหาในเรื่องของระบบไฟไปด้วยนะครับ การจ่ายไฟของคอยใหม่ก็จะเสถียรนะครับทั้ง4ตัวแต่ถ้าเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งหรือบางท่าน ไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นของมือสองมาอีกรถอาจจะแย่กว่าเดิมนะฮะแนะนำอย่างนี้นะครับหรือมาปรึกษาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้ให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบไฟนะครับระบบคอยการจุดระเบิดต่างๆเนี่ยเรามีให้หมดลูกค้าสนใจตรงไหนก็โทรมาหรือว่ามีปัญหาก็เอารถเข้ามาตรวจสอบได้ครับผม เลย หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับเมื่อสักครู่ให้ดูแล้วเนาะเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็เปลี่ยนคอยไฟ นะครับลูกค้าก็ ไม่พร้อมในเรื่องของคอยไฟนะครับก็เปลี่ยนตัวที่เสียหาย1ตัวนะครับเราก็แนะนำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลูกค้าจะกลับมาดูแลในส่วนของที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูว่ารถเนี่ยอาการจะนิ่งขึ้นไหมนะครับเจอปัญหาในเรื่องของปั๊ม power นะครับอย่าปล่อยให้น้ำมัน power นะครับแห้งลงไปเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าหายไปเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมัน power มันหมดแล้วตัวปั่นปั๊ม power ทำงานขณะที่ไม่มีน้ำมันนะครับคราวนี้สิ่งที่ตามมาคือปั๊ม power มันจะหอนน้ำมัน power นะครับที่หมดสภาพก็ทำให้ปั๊ม power หอนได้เช่นเดียวกันนะครับอายุของเขาก็มีนะฮะในการที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายจะต้องดูแลนะครับในส่วนของปั๊ม power อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูซิเครื่องจะนิ่งไหม เป็นไงครับเสียงเครื่องอันนี้คือเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดโหลด เปิดโหลดคืออะไรนะครับเดี๋ยวพี่ต้องเปิดไฟหน้าเปิดแอร์เร่งสุดนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้าเปิดแอร์เร่งความเร็วเร่งพัดลม นะครับเข้าเกียร์นะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยเดี๋ยวดูซิว่าเครื่องมันจะสั่นไหม ครับไฟหน้าเปิดแล้วแอร์ครับเร่งสุดเลย ครับเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ครับเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายอีกได้ขวาก็ได้สุดนะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยยังมีอาการเสถียรอยู่นะครับซึ่งไม่มีการโหลดรอบแรกที่ทำไปคือเครื่องสั่นแบบจะดับเลย นะครับตอนนี้โอเคครับคืนกลับที่เดิมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการดูแล Honda CR-V คันนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับท่านสมาชิกนะครับถ้ามีปัญหานะครับโทรปรึกษาที่ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราจะแก้ปัญหาให้นะครับอย่างตรงจุดนะครับวิเคราะห์งานตรงจุดแก้ปัญหาตรงจุดนะครับเพื่อจะประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านให้ได้มากที่สุดนะครับนี่คือหน้าที่ของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ